ดีครับ ยามบ่าย ก็อากาศร้อนมากครับ ฝนไม่ตกมาหลายวันเลยครับ วันนี้มาดูสวนมะละกอกันอีกรอบหนึ่งครับ ว่ามะละกอตอนนี้ก็ราคาเริ่มจะถูกแล้วนะครับ ทุกปีจะถูกช่วงหน้านี้ครับ หน้าฝน ตอนนี้ผมก็หยุดเก็บแล้วครับ ผมก็จะเอาไว้เป็นมะละกอแต้มครับ ไว้ขายลูกที่มันใกล้จะสุกนะครับ ก็ผมจะเก็บไว้ทำพันธุ์ ก็ส่วนใหญ่จะเก็บพันธุ์ลูกยาวครับ นี่ขนาดเนี้ยครับ ลูกกลมปีนี้ผมจะไม่เก็บไว้ทำพันธุ์ครับ จะขายหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่ามะละกอพันธุ์ไหนที่ตลาดโรงงานที่เขาจะขายส่งโรงงานครับ ที่เป็นแต้มครับ ก็คือพันธุ์นี้ครับ พันธุ์กระเทินลูกครึ่งกลมครึ่งยาวครับ จะใหญ่มากครับพันธุ์เนี้ย ไม่ยาวมาก แล้วก็ไม่กลม ไว้ทำพันธุ์ได้ครับ แล้วมีอีกพันธุ์หนึ่งก็คือลูกยาวเล็ก ตัวนี้สำหรับตำส้มโดยตรงครับ ก็ไปส่งโรงงานไม่ได้ครับ ลูกเล็ก ตัวนี้คือมะละกอพันธุ์ยาว เป็นพันธุ์สาย เขาเรียกมะละกอสายครับ มันจะยาวแบบนี้ครับ มะละกอสาย มันจะหัวขั้วจะยาวเลยครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ผมเห็นอีกต้นหนึ่งครับ ดกมากครับ มะละกอสาย มะละกอแต่ละพันธุ์ไม่เหมือนกันนะครับ นี่สายยาวเลยครับ มีหลายต้นครับ สี่ห้าต้นครับ ที่เป็นมะละกอสายดกมากครับ แต่ลูกไม่ใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ที่ผมเก็บไว้ทำพันธุ์ปีหน้าครับ พันธุ์ดีมากด้วยครับ ลูกใหญ่ ลูกยาวครับ เก็บไปทำพันธุ์ดี ลูกยาวแบบไม่ใช่มะละกอสายครับ ก็มีหลายสายพันธุ์ครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์กระเทินครับ ตัวนี้ลูกใหญ่ครับ สามารถถ้ามันไว้แต้มได้ครับ ก็ลูกหนึ่งก็ประมาณ 3-4 โลได้ครับ ลูกใหญ่มากครับ ก็เก็บไว้ทำพันธุ์ได้ ก็หญ้ายังรกอยู่เหมือนเก่าครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยครับ นี่อีกลูกหนึ่งครับ ลูกใหญ่มากครับ ไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ขายแต้มครับ แต่มะละกอที่ ตำส้มครับ นี่ครับของแท้เลยครับ พันธุ์นี้ผมเก็บไปทำพันธุ์ครับ ผมจะไม่เก็บ ตัวนี้ยาวนะครับ เนี่ยยาวเป็นศอกครับ เนี่ย ลูกไม่ใหญ่ครับ ตัวนี้ผมจะเก็บไว้ทำพันธุ์ครับ จะไม่ค่อยดกมากครับ แต่ลูกยาว ยาวมากเลยครับ เก็บไปทำพันธุ์ได้ ฝนก็ไม่ตกมาหลายวันครับ ก็แล้ง แล้งนานด้วยครับช่วงนี้ มะละกอก็ขาดน้ำ คลองก็แห้ง น้ำคลอง สูบน้ำขึ้นมาไม่ได้ ก็ต้องอาศัยน้ำฝนโดยตรงครับ พริกก็แห้งเลยครับพริก แต่ยังอยู่ในข้างล่าง แดดไม่ถึง ผมก็เก็บมะละกอตำส้มไปหลายรอบแล้วครับ ก็ตอนนี้จะหยุดเก็บสักหน่อยครับ เพราะว่ามะละกอเริ่มถูกแล้ว ผมก็จะเก็บไว้แต้มให้ลูกใหญ่เลยครับ ตัวไหนพอทำพันธุ์ผมก็เก็บไว้ทำพันธุ์ นี่ครับ ลูกนี้ลูกใหญ่ เก็บไปทำพันธุ์ได้ครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ก็พามาดูมันสวนมะละกอ ว่ามีหลายสายพันธุ์ครับ พันธุ์ไหนบ้างที่เก็บไว้ทำพันธุ์ พันธุ์ไหนบ้างที่ไม่สมควรเก็บครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ